ขอเชิญท่านร่วมเที่ยวงานครบรอบ หกสิบ ปี การก่อตั้งสมาคมตงหัวห้วยก้วงสุพรรณบุรี หรือสมาคมจีน เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดเต็มความบันเทิงตลอด หก วัน ในงานเลือกชิมชมช็อปของดีของเด็ดร้านดังจากโซเชียล และของดีเมืองสุพรรณ เพลิดเพลินไปกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อาทิน้องต้นข้าวสุปรีดาดวลเพลงชิงทุน
ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า
และบังนัดฟิวเจอร์แบนด์
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลย
วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา พิธีทอดพระป่าสามัคคี สมทบทุนปรับปรุงอาคาร ณ สมาคมตงหัวห้วยก้วง สมาคมจีน จังหวัดสุพรรณบุรี หกสิบ ปี สมาคม สืบสานเจตนารมณ์ท่านบรรหาร เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมนี้ มากันให้ได้นะครับ